FC จากบุรีรัมย์ มาเยี่ยมเยียน วังปู่ของเรา ไป <laughs>
ได้หมดทุกคนเลย
จ้ายังอยู่
รู้หญ้าทุกเส้นเลย <laughs> ดูเกินไป
เนาะ <laughs> ขอบคุณมากเลย จ้าโอ้ย
สวัสดี
สวัสดีค่ะเอ้า speak ไทย โอ้
หลาน
speak ไทยได้เหรอ
ได้
หลาน
โอ้หลาน
คนไทยค่ะ
อ๋อเป็นคนไทยแต่ทำไมเหมือนฝรั่งมากเลยคะ
ก็พุ่นเด้พ่อแม่เขา
เออ ลูกครึ่งบ่นี่
นั่นเด้พ่อแม่
โอ้ยทำยังไงถึงจะได้ลูกครึ่งอย่างนี้เนาะนี่นะ <laughs> หนูชื่ออะไรคะ
นิกกี้ค่ะ
อะ
นิกกี้ค่ะ
ปุ๊ น้องเขาชื่อนิกกี้
เหรอ
เราคิดถึงนิกกี้อยู่กกอกเลยอะ
คนละนิด
<laughs> อ่ะเนี่ย
เฮ็ดคลิปอย่าเอาหนาหลานออกเด้อ
จ้าอาจ้า
อันนี้เอาออกได้
เออเออ
แต่ตัวเล็กไม่ให้เอาออก
อืม
อ่ะไป โอ้น้องนิกกี้น่ารักมาก
นี่มีชื่อได้นั่นผ้าที่ไปห่มผ้าก็มีชื่อเด่น
เออ
กี้แอนเลอา
อ๋อนิกกี้แอนเลอาโอ
ก่อนจะติดต่อกับชิดไง
้ จ้าจ้า
เวลาทานทำกฐินทำอะไรก็อยู่กับชิด
จ้า นะ
อ๋อ
10 วัดก็10 วัด11 วัดก็ 11วัด
แม่อยู่บุรีรัมย์เลยบ่คนบุรีรัมย์หมดนี่
อยู่ตะเมียง
ยิ้มเก่งจังเลยนะน้องคนนี้น่ะ
อยู่ไกลสุรินทร์ไหม
เออ
ยิ้มตลอด
เพื่อนบ้านกันเองนะเนี่ย
แล้วก็เพื่อนกันเนาะ
เออเพื่อนบ้านนะสุรินทร์บุรีรัมย์ใกล้กัน 50 กิโล
มาแล้วเด้ อปูมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วบอกปู่มาเด้อลูกหลานมา
เพิ่นไปเอาทูบบ่
จ้าจ้าอ้าวนั่งสะกอนนั่งสะกอน อ๋ออันนี้ใส่ปุ๋ยเมื่อเช้า
มีเม็ดมันไหม
มีค่ะมันร่วงอยู่ในพื้นเรียบร้อย
ไม่อยากได้
อ๋อ มันร่วงไปในพื้นแล้วค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่น้ำก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
เด็กไปโรงเรียนหมด
โอ้ยติดยายบ่นี่
บอว่าติดไปโน่นลงไปไหว้พระกับนี้ตาไป
อืม
เดี๋ยวพวกเขาไหว้พระอยู่ เพิ่นเห็นได้ย่ายเบิ่ง
ลมหนาวนี่
ก็ยังมีอยู่ที่มันยังหล่นไม่หมด
นะเพิ่นไปไหว้พระแล้วนะตอน
สินค้าของมันโอม
โอ้โหปุ๋ยมาแล้ว
ฮะ
มาใส่ผักเขาจะปลูกผักกัน
ไปถอย ถอยถอยถอยไปตรงนี้
โอ้โห
พี่แอนต้องเข้าสวนยางเหรอ
ฮะ
เอาไปทั้งเลยล่ะ
เออไปทางสวนยางไปทางสวนยาง
มันเข้าไปทางนู้นเข้าสวนยาง
ที่ไก่แต่ว่าไม่ได้ถ้าคันละครึ่งแล้วก็เอาเงินลดนะ
อ่า
อืม
แล้วแต่ละเอา
เออปุ๋ยมาถึงแล้ว
ปุ๋ยมาถึงแล้ว
แล้วแต่ละเอาแล้วแต่เธอแล้วก็พอจะออยแล้วที่หลังแล้วไม่ให้ซื้อให้ไปกรอกเอาเลย
อ้าว
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ขี้เกียจไปกรอกต้องให้
อ่า
แกว่าอยากได้ไปกรอกก็เอามาเลยเถอะ
เออ
ไปใช่จ้ะ
ไปเลยไปส่งถึงที่เลย
ตัวออย
ถอยไปทางนู้น
ตัวออยว่าไม่ต้องซื้อ
ขับขึ้นไปแล้วก็มันมี
ป้า
ไปพี่แอนไปเปล่า
ทางไปเลย
ไปไปไป
2 3 4 5 6 7แปลงนี่บอก
อืม
จะปลูกอะไรล่ะ ปลูกผักอะไร
ตามใจ
ตามใจตามใจผู้ปลูก
ผู้ปลูกเลย ตามใจผู้ปลูกเลย
นี่ฮะเอาปุ๋ยมาแล้วท่านผู้ชม
มันนานค่ะแล้วโยกคนเดียว
นะคะปุ๋ยปุ๋ย
อืม
ลอกนะคะสั่ง ได้ถึง10 กระสอบไหมไม่ถึง
ไม่ถึง อันละครึ่ง
มาวันหลังอีก
มันหนักยังไง
ก็เอามาอีก
ไม่ไปไว้ตามร่องเลย
ครับต่ำที่ไม่ได้จะไม่ได้ว่ะ
มันจะได้ไม่นี่ นี่ฮะปุ๋ย
เนี่ย
นี่ไง ร่องหนึ่งใส่กระสอบหนึ่งน่าจะโอเคแล้วมั้ง
ฮะ
แปด
ร่องหนึ่งใส่กระสอบหนึ่งน่าจะโอเค
ขนาดของค่อยเนี่ยใส่สองกระสอบแล้วยังไม่ได้เต็มเลย
แต่ไม่เต็มนะ
เจ้าใส่เยอะเกินไปหรือเปล่านั่น
โอ้ยไม่เยอะ
ไม่ถ้าไม่นั่นก็ไปตักเอานี่ก็ได้
เออ ใส่ร่องแล้วก็สอบไว้ก่อนไหม
แต่เอามาก่อนเอามาอีกให้มันถึง10
ต้อง
กระสอบ
เอาขี้ไก่
เออก็นั่นแหละขี้ไก่ก็สั่ง
แต่เอาขี้ไก่ด้วยไง
ถ้ามีขี้ไก่ห้อยมันสิไม่งามนะ
เด้ขี้ไก่ก็10
อ๋อต้องมีขี้ไก่อันนี้ขี้วัวมาก่อนบ่
เอาขี้ไก่ด้วยนะ แล้วไม่ใช่เอาทำไมเรามีขี้ไก่ด้วย
เออนั่นไงเราก็รอขี้ไก่มาเนี่ย
พอแล้วขี้วัวน่ะรอแต่ขี้ไก่นั่นแหละ
เอามาให้มันครบ10
อุ้ยอันนี้ก็มันไม่ได้เต็มไม่ได้เอา50 บาทเลย
ป้าแหละเอามามันเยอะๆแบบเดินมาโอ้โหปลูกตรงไหนผักมันก็เยอะงั้น
อืม งามอะไรเงี้ยเออ
เอามา
หน่อยว่าอยากได้ให้ไปกรอกเอาไม่ต้องมาไม่
หนึ่งสองสาม
แมวไม่
ขายว่าฉัน
สี่ห้าหกเจ็ด
อ๋อ
อยากให้เขามีรายได้
แปด
เอออยากให้มีรายได้ FC เขาอุดหนุนมา
โอ้ยเอา
เออเอา
เก้า
เจ้าไม่อยากได้รายได้บ่
อยากได้อยู่แต่ว่าจะปลูกกินเอง
ไอ้เบ๊ะ
เออไม
โอ้จะปลูก่กินเอง
ปลูกกินเองนี่แหละแต่ว่าเราก็อุดหนุนเพราะว่าเป็น
โอ้
FC สนับสนุนมา
โอ้คนมี FC
อืม
เก็บมันพอดีแล้ว
เราใช้น้ำเปิดน้ำใช้อยู่นะพระดา
เออ ไปก่อน
เอาไปนี่แล้วแล้วขอมาจัดการเองไป
เออไป
ไปแล้วจะกรอบเมื่ออีสัน
เสร็จนะ FC เอา
เอา
เอาใครจะลงใครจะลง
ขึ้น ไม่ลงแล้วขึ้นเนอะ
เอ้ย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 ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ต้องลง
ช่วยกันซุกแล้วตอนนี้
ไป
ซุกซุกอ้าวละป้าป้าตาบ้านเร็ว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 
โอ
เอ้อ
อันนี้เห็นเขามีมีดด้วยเห็นไหม
เอา เออระวังมีดด้วย
อ้าย
อ้าวไป
ก็จะเอาเขาจะเอารถอะไรไป
เอารถมอไซค์มั้ง
คือไก่นั่งรถ
อืม เขาบอกว่าปลูกผักต้องใส่ขี้ไก่ใช่ไหม
ใช่
มันถึงจะงามเนาะ
ก็ตอนที่ป้าขอมาขายเขาบอกอย่างนั้นมันงามเนอะ
เอองาม
เราจะใส่เฉพาะปุ๋ยเราก็ไม่ใส่อะไรนะ
เออ
ไอ้ น้ำยาอะไรไม่เอา
ไม่เอาเนาะใส่เฉพาะปุ๋ยยูเรีย
ใช่
ปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยเออใช่ใช่
15 15
บ่ต้องน้ำหมักเลย
เดี๋ยวไก่ถืออันนี้บ้านเสือ อันนี้ป้าดาป้าดากับป้าไทยบ้านคนละครึ่ง เออเดี๋ยวบ้านคอยอยู่ข้างหน้านู่น
วุ้นเส้นนี้
นี่ไงนี่ไง
นี่
หลับไม่บอก
ของเขาก็
อ้าวกางเกงร่วงนี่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 บ้านคอยนี่นี่บ้านคอยนี่
วุ้นเส้นว่าแม่หนูจะเห็นมันแถวนั่นน่ะมันไปเถอะนะ
เออ อืม อืม
มันนอนอยู่ไกลแล้วนะ
อ๋อ เออ
หนูจะไปเห็นหนูแล้วจะไปเบิ้งว่ะ
นั่นแหละ อืม
โอ้เนี่ยบอกเขาที่มันตก
ใช่ใช่นี่แหละ ไปดูผักเลยเนาะ
อืม
พัก
เออ
เขาละเมิดเราละพักละ
เนาะ
เขาละปูอีสองสามนานนี่แหละ
เหรอ
เออ
จอดตรงนี้แหละไม่ต้องเลี้ยวหรอก
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็อุดหนุนสินค้าลุงป้าด้วยนะฮะ ลุงป้าปลาร้านัว
นี่แหละตังทอนไหมกระเป๋าสีชมพูมีนะ
เอาตังไป
ลุงป้าปลาร้านัวนะฮะ
มีตังน้อยเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน
<laughs>
ทอนเท่าไหร่
เออเอา
ทอน 366
อ่ะ เนี่ย
ย่าไม่อยู่นะ
ก่อนนะ
มาไหว้ปู่แล้วก็อุดหนุนสบู่ด้วย
อยู่กันแค่นี้เหรอ
634 ทอน366
ปลาร้า
แม่นแล้ว
โอ้ย พอบนอบอกว่า
อืม
อยู่
ตัง
พอ
กันสี่คน
ทำไมจะไม่พอน่ะเงินแบงค์ย่อยเขาก็มี
ไม่พอไม่เป็นไร
เออ
ไม่มีจะเอาของเขา
ไม่พอไม่เป็นไร
อ่ะ
มีตังย่อย
ต้องทอนเท่าไหร่
ทอน
303
เดี๋ยวยายเพิ่มไปอีก400แล้วปลายนั้นก็เป็นธูปเทียน
366 อืม
พวกเองสามคนโอเคไหม
ครับ
โอเคไหม
ครับผม
สามคน
ไอ้ปลายที่เหลือก็ค่าธูปเทียนไง
อืม
อันนี้ก็ สี่คนก็เพิ่มไปอีก100ก็เป็นสี่
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
เข้าใจไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้มันมาได้เจอกันอีกเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
<laughs>
มาขอซอย